อืม ไหนดูผลโหวตวันนี้ดิ ฟาร์ม chorus fruit ได้ครับ โอเค กลับมาโลก Minecraft ปกติของเราสักที หลังจากที่ว่าไปเล่น hardcore มา สาม part ซึ่ง เอ่อ ก็ตาย สาม part แต่ไม่เป็นไร วันนี้เราจะมาทำฟาร์ม chorus fruit กันนั่นเองแล้วเนาะทุกคน ซึ่งจะถามว่าทำตรงไหน ก็ตรงนู้นละกัน เพราะเรารู้สึกว่าดินแดนฝั่งนี้เราทำฟาร์มทำอะไรไปเยอะละ ผมว่าผมกะว่าจะทำฟาร์ม chorus fruit ฝั่งนู้นนั่นเองเนาะ ตรงนี้ก็มีแบบอ่าผมก็ได้มาทำเบื้องหลังตกแต่งเบื้องหลังแล้วมีฟาร์มผึ้งที่ผมไงยังไม่พอใจกับฟาร์มมันเท่าไหร่ผมไม่ได้มาดูมาเลยคือมีไว้ประดับเฉยๆมีฟาร์มเต่าตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นคอกเลี้ยงวัวเลี้ยงแกะเรานั่นเอง ซึ่งผมได้ลดจำนวนประชากรมันไปละมันเยอะไปแล้วถามว่าเราจะทำฟาร์ม chorus fruit ตรงไหน ผมว่านะฮะเราจะทำตรงนี้ดีกว่า นี่นี่นี่ตรงนี้เลย ตรงแถวนี้ดีไหมอืม ผมมีแผนว่าฟาร์ม chorus fruit เรา <coughs> ขนาดอาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะเนาะ อืมแต่ว่าขั้นตอนแรกก็คือเราต้องมาไถพื้นที่กันก่อน ซึ่งผมจะใช้ระดับระดับนี้แล้วกัน จะให้ฟาร์มมันยาวๆตรงนู้นมาถึงตรงนี้อะฮะ โอเค ซึ่งก็ให้มันติดกับฟาร์มเต่าเลยไหม อืม ก็ดี แต่หรือไม่ก็อาจจะทำฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ แต่ไงก็ตาม เราว่าเรามาไถพื้นที่กันก่อนดีกว่า ผมจะให้มันฟาร์มมันกว้างประมาณ อ่า ยังไม่มีไม่มีบล็อกด้วย ประมาณไหนดี อ่า ตรงนี้เราจะให้มัน layer ระดับพื้นระดับ Y หกสิบสามแล้วกันไปะไถพื้นที่เลย let's go โอเค รู้สึกว่าน่าจะไถพอแล้วเนาะ พื้นที่ก็ประมาณนี้นะฮะ เอาล่ะ โอ้ยแต่ดินมันเยอะจังเลยนี่ แต่ไม่เป็นไร ไหนๆดินก็มาแล้ว ผมจะเอาดินมาเป็นมาวางเป็นโครงรอก่อนละกัน <coughs> ฟาร์มเรานะฮะ ฟาร์มเราคือจะเป็นระบบน้ำเก็บ เราก็คือจะไหลลงด้านบนสู่ด้านล่าง อ่าฮะ แล้วแล้วคือจะให้สูงสักกี่ชั้นดี คือผมก็อยากทำมันใหญ่ๆนะ แต่รู้สึกว่า อืม มันใหญ่ไปแล้วเราจะไปทำอะไร ก็คือก็คือว่าเอาให้มันพอดีพอดีแล้วกัน แม่มันใหญ่หรือเล็กไป จะเริ่มทำฟาร์มเลยละกัน ก็คือว่าจะอยู่ layer นี้แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆอ่ะฮะ แต่ก่อนอื่นคือแบบขอขอไปเอาบล็อกก่อนดีกว่า รู้สึกว่า อืม ไม่มีบล็อกอะชึบ ตรงนี้เราจะเริ่มเลยละกัน อ่า จะต่อมาแบบนี้ อ่าฮะ อ่า แค่แปะต่อมาอีก ถอดออก ชึบ ประมาณนี้ละกันเนาะ แล้วเราก็จะปู อ่า ชั้นหนึ่งประมาณเจ็ดบล็อกฮะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด บล็อกที่แปดจะลงมาหนึ่งระดับนี้ เพื่อให้น้ำสามารถไหลต่อไปได้ แล้วก็อันนี้อีกเจ็ดบล็อกฮะ หนึ่ง สอง แล้วนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด บล็อกที่แปดลงมา บล็อกฮัลโหล ฮัลโหล เอ็ม สาม เอ ดิ โอเค อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด อ่ะ วายวายวายแฟนทอมโดนไฟไหม้ไปดีนอนมาแล้ววายวายเอาละแล้วเราก็จะเริ่มเลยละกันฮะ เราจะ เออเราจะเริ่มชั้นขึ้นจากขึ้นเป็นด้านบนด้านบนไปด้านล่างละกัน อ่ะฮะ โทษทีอ่ะฮะ แต่ตรงนี้ไถก่อนเมื่อกี้ค้างไว้ไถแป๊บหนึ่ง โอเคไถเสร็จละ แล้วเราก็จะต่ออย่างนี้เลยฮะแล้วก็จะต่อไปถึงตรงนู้นอ่ะ ตรงนี้ขอท็อตหน่อยนึง โอเค ต่อมาอันนี้ต้องกลบ ฟาร์มมันไม่มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยฟาร์มมันทำโคตรง่ายเลยเอาตรงๆนี้เราจะบล็อกบล็อกนี้โอเคบล็อกนี้อ่ะฮะแล้วเราก็ต่อไป ใช่ไหมตรงนี้ปะ โอเคถูกละ คือ แล้วเราจะปูอย่างนี้เลยฮะ สวยเลย แต่ก่อนที่เราจะถมเราเราขออนุญาตวัดก่อน ไหนดูซิคือชั้นหนึ่งเราจะให้มัน เราจะให้มันมี chorus fruit ห่างต้องห่างกันระยะหนึ่ง บล็อกนี้วางไม่ได้เพราะบล็อกนี้มันจะปิดตรงนี้ ถ้าปลูกอย่างนี้ อืม ก็ได้ปะได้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 ปลูกอย่างนี้ได้ แล้วเราจะเว้นมาสักสามบล็อกฮะ สามบล็อกปะสามไม่ก็สี่หรือไม่ก็อะไรก็ได้ แต่สองบล็อกมันมันชิดไปเพราะฉะนั้นเว้นมาสามบล็อก แล้วก็วาง สามบล็อก แล้วก็เว้นมา สามบล็อก อ่ะ พูดแต่ว่าสี แต่ว่าสีแบบสีสีออกแค่สีออกขาวๆเหลืองๆตัดกับสีดำนี่มันแบบเฮ้ยมันสวยอยู่นะน่ะ อือฮึ อ่า อันนี้ก็อีกหนึ่งบล็อกอ่ะฮะ แต่รู้สึกว่าถ้าอย่างนี้คือมันจะเกินมาหนึ่งบล็อกเพราะฉะนั้นผมผมลดขนาดฟาร์มตัวเองนิดนึงแล้วกัน ลดขนาดฟาร์ม พอนี้ปักไปเถอะปักแป๊บนึง โอเค จะลดขนาดฟาร์มตัวเองฮะ แล้วแล้วก็คือว่าเราก็จะทำอย่างนี้ทุกชั้นเลยนะฮะทำอย่างนี้ให้ได้ให้ครบทุกชั้น แล้วก็ปูบล็อกให้เต็ม แล้วเนาะโอเค ไม่รอช้าเรา fast forward ภาพเลยละกัน โอเค หลังจากที่เราปูพื้นและวางอะไรเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปคือ คือด้านล่างตรงนี้จะมืดใช่ปะแล้วก็ต้องเอาท็อตมาแปะมากระจายนิดนึง ซึ่งก็ใช้ท็อตด้านล่างนี่แหละ ให้มันให้แสงมันเท่ากันนะเนาะ อ่าฮะ ปัญหาแสงไม่ได้อยู่แค่ด้านล่างก็มันก็อยู่ด้านบนด้วย เพราะว่าเพราะด้านบนนี้ตรงกลาง monster สามารถเกิดได้ และแต่แล้วถามว่าพี่พี่พี่ทำไมไม่ใช้ท็อตถ้าเกิดเราปักท็อตตรงนี้แล้วเราพอเปิดน้ำไหลมาท็อตเราก็เด้ง เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องไปเอาอ่า เราต้องไปเอาแสงสว่างที่เป็นบล็อกนั่นเอง ผมมีผมมีสองอย่างในใจคือ fog light กับและไอกับอ่ากับยังไงดีวะ มันเรียกว่า Sea lantern ใช่ใช่ sea lantern ชึบ เราไปหาเอา fog light กันดีกว่า ชึบ นี่ฮะ fog light อยู่ตรงนี้ อ่า ไม่ใช่ ผมฟาร์มมานิดนึง ได้มาประมาณนี้เลยเนาะ โอเค เอาสีอะไรดี อ่า ผมว่าต้องสีเหลืองป่ะ อ่ะ สีเหลือง สีเหลือง สีเหลืองมา โอเค ผมได้ย้ายฟาร์มมาตรงนี้แล้วจุด เอ เอฟ เค อยู่นู่นเลย สูงๆนู่นเลยทุกคน อืม ชึบ ชึบ เราจะยังไงดี ผมว่าจะวางเป็นสองแถวแล้วกัน ให้ให้ให้มันเป็นลายลายฟาร์มเราดีกว่า เพราะถ้าเกิดว่าวางเป็นจุดเป็นจุดมันจะดูน่าเกลียดเกินไปนะฮะ โอเค fog light เสร็จสิ้น ระบบแสงเสร็จสิ้น กัน monster เกิดเรียบร้อย อ่ะ มันก็จะดูลายลายแปลกๆอย่างนี้นิดนึง แต่ผมว่ามันผมว่ามันสวยดีอ่ะฮะ เราก็เอาระหว่างนี้เราก็เอา chorus fruit มาปลูกเลยฮะ อ่าแป๊บหนึ่งนะ ผมแน่นะผมแป๊บหนึ่งแต่เอา chorus fruit มาปลูกก็ได้อะผมผมเตรียม stone นะ เพื่อผมจะ stone มามากลบตรงนี้ไปกำแพงขึ้นมาตรงนี้เนาะ อืม ถ้าเราปลูก chorus fruit ไปตอนนี้ก็มันก็มันก็มันก็โตก่อนนะมันก็ดีอ่ะฮะ เราจะได้ไม่เสียเวลาไง ชึบ โอ้ย มันก็โตเร็วอยู่นะผมว่าน่าจะเข้าใจผิดแหละมันไม่ได้มันไม่ได้โตช้าเลยนี่หว่าดูโตเอาโตเอาเลย ไป โอเคแล้วเราตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นจุดเก็บของแล้วละผมจะให้มันมาเก็บของตรงนี้แล้วกันอ่ะฮะ และใช่ครับตรงนี้จะเป็น hopper ล้วน ก็คือก็คือเป็นน้ำก็ได้แหละ แต่ว่าอย่าให้เป็น hopper ดีกว่าเพราะเพราะว่าเพราะเพราะแบบอ่าขี้เกียจอะขี้ขี้เกียจขี้เกียจทำระบบน้ำ ย้ายท็อตฮะ ขอบนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย โอเค อ่าฮะ แล้วไงต่อ แล้วก็เหลือระบบเก็บของ แล้วก็เหลือตรง ก็คือแล้วก็คือว่าฟาร์ม chorus fruit คือเราต้องเอาผลอันเนี้ย เอาต้องเอาบล็อกนี้มาเป็นปลูกมันอีกที เพราะฉะนั้นผมต้องทำที่ปา snowball ด้านบน แต่ก่อนอื่นคือผมว่ามาทำไอ้กำแพงตรงนี้ก่อนละกัน ตรงนี้ก็จะมืดไปเลยแฮะ เอออันนี้ขอต้องการท็อตมาตรงนี้นิดนึง ต้องการท็อตตรงนี้แฮะ ท็อตที่มันอยู่ใกล้ๆกันผมขอหน่อยแล้วกัน อันนี้ เก็บมานี้เออ จะโตแล้วฮะโตแบบโตวันโตดีโตคืนมากอ่ะ เอาละ แล้วก็ตอบขั้นตอนต่อไปก็คือไอ้ระบบไอ้ไอ้ระบบน้ำของเราอ่าฮะ เฮ้ยเฮ้ยได้เลยแฮะ อ่าฮะเปิดทุกอัน ปิดทุกอันไหม โอเคผมก็คิดอะไรมากว่าผมแค่ต่อมาตรงนี้แล้วก็มาชดเชยวงจรตรงนี้แค่นี้โอเคก็ไม่น่าไม่วงจรเราก็เสร็จละ คือเราจะมาเปิดปิดด้านบนนี้ไปก่อนละกันเพราะว่าก็คือเราจะเปิดปิดด้านบนนี้แล้วเราก็ไล่เก็บ shulker ไม่ใช่ shulker ดิ chorus fruit ลงไปด้านล่างจากด้านบนลงไปด้านล่างนะฮะ โอเคแล้วเราก็ขออนุญาตมาปลูก chorus flower ต่อนั่นเอง แต่ยังไม่จบฮะเราเราก็แค่เราก็เหลือนิดเดียวคือเราเหลือแค่ทำไอ้ที่เก็บของของเราเนาะ อ่าฮะ ยุบ นี่ฮะ chorus fruit เต็มเลย ชึบ เราก็จะวางกล่องโง่ๆไว้ตรงนี้ฮะ อ่ะ มันก็ไม่น่าผมก็ไม่น่ามาเก็บบ่อยหรอกมั้งก็คือนั่นแหละ ก็ก็คือว่าอ่ะ ต่อมาเลยฮะ ฟาร์มนี้ประโยชน์ของมันอย่างเดียวก็คือว่าเราสามารถเอา chorus fruit ไปเผาเพื่อทำมันเป็นเพื่อทำเป็นสิ่งที่เรียกว่า purple block ได้หรือว่าบล็อกบล็อกสีม่วงนั่นแหละ ที่เราสามารถเอาไปตกแต่งอะไรก็ว่าไปแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้มันเท่าไหร่หรอก แต่คือแต่คือแต่ว่าของมันต้องมีเนาะทุกคนฟาร์มอันนี้ของมันต้องมีอ่ะอืมแล้วก็จะปลูกไปเลยฮะ แล้วก็รอมันโตพอมันโตเสร็จแล้วค่อยเก็บ chorus flower มาเดี๋ยวผมสาธิตวิธีเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสาธิตวิธีการเก็บให้ดูตอนนี้คือขออนุญาตปลูกมันก่อนแล้วรอมันโตก่อนละกัน อ่าฮะ โตขึ้นละอย่างรวดเร็ว นี่ฮะ โตละเริ่มโตแล้ว แป๊บ ชึบ ชึบ โอเค เดี๋ยวผมรอมันโตแป๊บนึง fast forward ภาพเลยละกัน สมควรแก่เวลา เอาล่ะ มันน่าจะโตได้ระดับหนึ่งแล้วมั้ง โอเค เรามันเริ่มวิธีการเก็บกันเลย คือผมบางคนอาจจะใช้ snow block ไอ้ snow snowball แล้วผมใช้ธนูแล้วกัน ก็คือสอยมันได้แหละ จริงๆมันโตได้มากกว่านี้อีกนะ แต่ว่านั่นแหละ แต่ว่าก็ เอาแค่นี้ก่อนละกัน โอเค แล้วเราก็จะสอยมันอย่างนี้ฮะ แล้วค่อยสอยมันไป ซึ่งมันเยอะมากๆเลย การการที่เราจะเก็บมันทีหนึ่งอะฮะ จึ๊บ โอเค แล้วก็จึ๊บ เอาล่ะ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง คือมันไม่ต้องเก็บเยอะก็ได้ฮะ เพราะว่า เพราะมันอ่ะ มัน มันใช้แค่ไม่กี่อันเองอ่ะ ผมก็มีเหลือๆในตัวอยู่เนาะ อ่ะ สมมุติว่า คือ สมมติถือว่าผมเก็บมันหมดแล้วละกัน อ่ะ ก็เลย แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ง่ายๆเลยครับ พอสมมติว่าเราเก็บมัน เราเก็บไอ้ chorus flower หมดแล้ว หรือเก็บพอแล้ว เราก็แค่มาโยกตรงนี้ แล้วก็ให้น้ำเป็นหน้าที่ของน้ำเก็บมันไปฮะ นี่ ถ้ามันจะยิ่งทำใหญ่แค่ไหนฟาร์มอันนี้ก็จะใช้ทรัพยากรเครื่องเยอะเท่านั้น เพราะไอเทมมันเยอะมาก โอ้ my god จุด แล้วมันก็จะไหลลงไปด้านล่างไง แล้วก็ไปเก็บ hopper ตรงนั้นนั่นเอง จากนั้นเราก็เริ่มวน loop ใหม่ฮะ ปิดน้ำตรงนี้แล้วเราก็มาปลูกมันใหม่นั่นเอง อ่ะ ก็ประมาณนี้มั้งสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมั้ง ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ชมนะ คลิปหน้าจะผมทำฟาร์มอะไรก็อย่าลืมไปโหวตกันด้วยนั่นเองเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เย้